เมื่อวานนี่ 410
ไปหาเล่นรถบ่ไป
รอบหน้ารถสิเฮ็ดงาน
เตรียมคนเข้าฐานครับ ปีศาจหางครับ จากบ้านหัวเมือง แอดเทวดาครับ
40 80 กับทางน้องนะครับที่ นะ ไปเรื่อยๆ ครับ บ่ไกลดอก กับเวลาที่ตอนนี้บางคนก็ต่างถอย ต่างคืน
ตอนนี้กำลังถึงขั้นตอนของตั้งนะครับ สำหรับแอดเทวดา
ไหนๆ ก็ไหนๆ แล้ว
ครับ เรามันสอดหลายนะครับ
ครับ ขอแนะนำ เราบั้งไฟของทีมงานแอดเทวดา บ่แน่บั้งไฟคู่นี้เฮ็ดหยังอะไร ขออนุญาต ช่างไม่ต่อย ช่างไม่ต่อย เปิดมาหานายเอเลยอยู่หลังฐาน
สอบต่อแล้วครับ แอดเทวดาครับ รอนะครับ หาง 5 กิโล 2 ครับ
ไล่ออก ครับ ไล่ให้เบาเลย
ถามช่างว่าเป็นจังไดแต่ที่ดีนอนดีผ่านครับ
หาขึ้นไปได้แม่นบ่ ถ้ามันถึงเที่ยงขึ้นได้เนาะ
หาง 5 กิโล 2
ไป เชิญ กับทางไอ้เที่ยว มาลัยกุ้งเจริญทรัพย์กระเซ้าในเด้อ บั้งสอง
พร้อมแล้วนะครับ
กลับมา
แอดเทวดาครับ
ไป เต็มที่ ทางปัญญามืออื่น
พร้อมครับ
ด้านเครื่องเสียงเข้าไปอยู่ถนนหลังฐานเด้อ
ลุ้นนำกันครับ กับแอดเทวดาครับ เลขกำกับ 70 10 วิครับ พร้อมแล้วครับ
70 วิ กลับคืนหัวเมืองบ้านเรา เออ ดีๆ เดี๋ยวเรา เอาเลย ขอยืมเงิน แอดเทวดา จงโชคดี สาม สอง หนึ่ง ไป
ที่นี่เลยครับ โอ้ย สุดยอดของการเดินทางนะครับ จังหวะแรกครับ สอดออกมาผิดแล้วครับ
ก็จึกจักเลย
โอ้ มันกระเป๋าคนนั้นละ
ตกบ่ไกลนะครับ บั้งนะครับ เห็นแน่นอนครับ
โยกหาหม่องอยู่หม่องนอน ทุกจุดทุกหม่องปลอดภัยแล้ว วางหาง ดูดนมท่าเดียว
ดูดนมท่าเดียวครับ
สูงนะฮะ เปิดกันไป
กับเลขกำกับ 70 10 วิครับ มารอลุ้นกันครับ ตกบ่ไกลนะครับ สำหรับบั้งนี้ครับ เห็นหางแน่นอนครับ เก็บตกได้แน่นอนครับ บั้งนี้ครับ รอนะครับ
ตัวเบาๆ นิ่มๆ อีก 180 นะครับ
180 นะครับ
นี่ทางที่เบิร์ด ที่เบิร์ดนี่ เถิงเมฆดำนี่ คอยโยกคอยหมุนตีเป็นมันก็แคบ บายใจ บายใจท่าน ครับพี่น้อง เรื่องเกิบบ่ต้องไปคิดหลายนะครับ รุ่นว่าเปิดหมวกได้หรือไม่
สิเปิดหมวกได้บ่ครับ
นะครับ เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ คอยโยกคอยโยกตัวเบาๆ
ลุ้นนะครับ
80 ผ่าน
ว้าย 420 พุ้นละบาด
โอ้ย เบิ่ง มันบ่แม่นต่ำๆ เด้อ ท่านนี่ให้เบิ่งเด้อพุ่น เด็กดำพุ่น ครับ
กล้องยังบ่ทันเห็นนะครับ
เฮ้ย บ่ผ่าน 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 นี่บั้งไฟ
300 ผ่าน
300 นี่ยักษ์ไป
ดำทึบๆ นี่พี่น้อง มันอยู่ซ้ายไปครับ นะ นี่ นี่ดำทึบๆ นี่ ครับ
ผมจะไม่อยาก อย่าโยนนะครับ อย่าโยน
นี่ครับ
กับทางพ่อแดงนะครับ ทางพ่อแดงที่แล้วอนุมัติแล้ว กล่าวทั่วสนาม
ครับผม
บ่ได้ มีแผลเดียว เขาเล่นกันแผลเดียวอยู่
กำลังเลย 50 ครับ
ครับ
หลุดจากแนะนำจะเป็นเมฆเทาๆ
ครับผม 6 นาทีผ่านไป พี่น้องที่เล่นกัน 60 กันเบิ่งดีๆ เด้อ 70 ผ่าน อ่ะ 80 กันผ่านนะครับ ทางพ่อแดงฟันธงได้ว่า 80 ผ่าน
รับหัวเต้นไปแล้วครับ
8 9 80 ผ่าน บั้งไฟ
ตามลงมา จึ๊ก 385 คะแนน
385 ครับ